ก็จะทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้น เมื่อก่อนเนี่ย แล้วก็แผ่นที่บอกครับ แผ่นพวกนี้เป็นเป็นแผ่นอะไรครับ แผ่นอะไรครับ กระจกเป็นแบบ safety ถามว่าหน้าหน้าหน้าแผ่นคว่ำมาบัฟเนี่ย ถ้าเป็นกระจกทั่วไปแตกไหม
เออ
อันนี้อยู่ได้เฉยเลยครับ ถามว่าทำไมรู้ เพราะทำตกมาแล้ว สามอัน ปุ๊บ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  เจ็ดพัน สามอันก็ สองหมื่นกว่า ไปถึง อ๋อ ยังปกติสุขอยู่ รอดไป ไม่งั้น
ว่า
งานงอกนะครับ ฉะนั้น
เออว่า
ตัวนี้ครับ มันก็รับได้ในจุดที่มันรับได้ ไม่ใช่ลูกเห็บขนาดนี้เด้อ
ได้
แค่นิ้วโป้งยังพอไหวนะ ไม่ใช่แบบลูกขนาดนี้บอลคุณเลยครับ จากต่างประเทศเลยครับ คุณนะครับ ต่อมานะครับนี่ รอยอันนี้เกิดจากอะไรครับ คิดว่า
เออ
ฮะ ตำบลกระสุนตก กระสุนร่วง เรียบร้อยนะครับ อันนี้เขาไม่เคลมให้นะ ไม่รับประกันนะครับ
เออ
มันเป็นเกิดจากอะไรครับ
เป็นประเทศตลกที่ใหม่
นอก นอกเหนือจาก <laughs> นอกเหนือจากอะไรครับ
จากงานปกติ
การประกัน
บ่อย
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ภาพเสื่อมสภาพจะมีฟองอากาศแล้วก็
เขาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้เหรอ
อันเนี้ยเป็นปัญหาสำหรับทุกๆท่านมาก
สายพานมันเส้น
เป็นจุดฮอตสปอต จุดความร้อน
สายพานไม่เส้น
นะครับ แผงจะดีแผงจะเสียหายก็จุดนี้ครับ
เออ
ถ้ายิงจุดมากเนี่ยปัญหาในแผงเยอะ
เออสายพานไม่สั้น
จากที่มันเป็นเป็นตัวมันเองนะครับ เป็นตัวให้พลังงานกลายเป็น
ไม่ได้ มันก็เปลี่ยนได้เลย
สร้างภาวะโหลดให้กับเครื่อง ก็เหมือนท่านอ่ะ ท่านลองอันนี้ก็ได้
อืมเปลี่ยนลงแล้ว
กั้นเส้นเลือดไว้เป็นไงครับ ตุบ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 ตรงนี้มันก็เขียว มันเกิดปัญหา มันมีประโยชน์เส้นเลือดแต่ถ้าไม่เกิดการปิดกั้น
ลองเล่น
เหมือนกันครับ
ลองดูไปลองดูไป
กระแสไฟถ้าเกิดการปิดกั้นหรือเกิดภาวะโหลด มันจะกลายเป็นตัวเองเกิดการร้อนหรือเป็นลอส ในที่สุดมันก็จะ
ไม่
ไหม้ แล้วมันจะมีแสงสีสวยงามมากเลยพี่เอ้ย
แล้วก็
สีเขียว สีแดง สีส้ม อู้พุ่งออกมาขึ้นมา สวยเลย แต่บ้านท่านจะบันเทิงมากเลยครับ ดังนั้นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์มีผลนะครับทุกท่าน ท่านกรุณา ให้อะไรครับ ติดตั้งมันอย่างถูกวิธี ไม่ใช่ ผมไปเจออยู่ที่หนึ่ง อ่างทอง เน้นนะครับ หลังคาเป็นหลังคาจาก
โอ้โห
หลังคาจาก ใช้สายไฟ วี ซี พี
อืม
สองจุดห้า square มิล default ของสายโซลาร์เซลล์กี่ square มิลครับ คนเรียนมาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวตีดีมั้งเนี่ย
สี่
นี่ม้วนม้วนล่างให้เป็น
สี่สิบห้าสี่สิบ
ดำดำครับ ดำม้วนล่าง เบามากเนาะ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตสองชั้นนะครับ ที่เมื่อเช้าถามว่ามันรับอุณหภูมิเท่าไหร่เจ็ดสิบนะครับ แจ็คเก็ตสองชั้น
มองมองดูมัน
เดี๋ยวได้ดูครับ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยเนี่ยให้ดูม้วนนี้ก่อน
เอา
ม้วนเนี่ยร้อยเมตร ก็ราคาอยู่ที่สองพันกว่ากว่าสองพันกว่ากว่า ถูกมาก เพราะอะไรไหมครับ อมรขายเมตรละสี่ห้าบาทแท้ลองไปดูดิ สี่สิบสี่ห้า ขายปลีกนี่ อื้อหือ รันทด นะครับ อันนี้ถึงบอกว่าผมเจ็บมาเยอะ กว่าผมจะมีวันนี้ผมก็เจ็บมาเยอะ
สี่สิบสี่
สี่ square มิลนะครับ สี่ square มิล สี่ square มิล อ่ะ ดูนะครับ โซลาร์เซลล์ข้อดีข้อเสียนะครับ เทคโนโลยีตัวใหม่ อันนี้เป็นที่บ้านสมัยแรกๆเริ่ม นี่คือเริ่มติด ถามว่าตัวนี้มิเตอร์ตัวบนไว้ทำอะไรครับ คิดว่า
เออไฟฟ้า
ฮะ
ไอตัวไอตัวกลางอะแฟกเตอร์
ตัวบนไว้ทำอะไรครับ
แสดงผลค่า
ตัวล่าง ตัวกลางเนี่ยไว้ทำอะไร ตัวกลางเนี่ยคือผมใช้สำหรับเวลาเช็คแบตเตอรี่ ตัวล่าง อ่ะ สองตัวนี้ไปทำอะไรครับ เพื่อ เพื่อดูอะไรครับ
กระแสครับ
เพื่อดูโหลด ทำไม ทำไมต้องดู เวลาโหลดมีปัญหานะครับ โหลดมีปัญหาเจ๊งเสียหายไหม เขาถามคำหนึ่งว่า ตอนที่ท่านปล่อยกระแสไปกระแสอยู่เท่าไหร่ ถ้าท่านตอบได้หมายความว่าท่านมีความรู้ ถ้าท่านบอกไม่รู้ดูเอา มึงก็กลับบ้านไปได้เลย ครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ผมเคย ผมทำมาแล้ว ผมแรกๆผมไม่รู้ ผมบอกเลยว่าผมไม่รู้ ไม่รู้ครับ อ้าว พี่ทำยังไงไม่รู้ อ้าว กูผิดใช่ไหมเนี่ย อ้าวไม่เป็นไร ผมก็ซื้อมิเตอร์มาตั้ง ผมก็ซื้อกล้องวงจรปิดไปตั้ง จ่อแม่งตลอดเลย ปล่อยโหลดเมื่อไหร่ปอตลอด มึงชิปตอนไหน ตอนนั้นแหละครับ นี่ มาเท่านี้ อ๋อครับพี่เคม จบ แต่ถ้าบอกไม่รู้จบเหมือนกันกลับบ้านได้ กูไม่เคลมเพราะ มึงมั่ว มึงไปทำอะไรมาหรือเปล่าทั้งที่เราไม่ได้ทำนะครับ อืมนะครับผมเนี่ย อุปกรณ์ปั๊มน้ำผมมา เอาไปแกะเล่นอยู่สิบสิบตัวนะ กว่าจะรู้ว่า อีกิ่งฮีเตอร์นี่มีความสำคัญกับเราแค่ไหน ครับ ดังนั้นกรุณาอย่าพลาดนะครับ เจ็บมาเยอะ ผมบอกผมเจ็บมาเยอะ ตัวสี่ ตัวหนึ่งอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาท สิบตัวเท่าไหร่ครับพี่
อืม
เจ็บมาเยอะ ถ้าไม่บ้าจริงไม่รวยจริงทำไม่ได้นะครับ อ่า อ่า ในเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์นะครับ มีแค่สามแบบนี้ นอกนั้นไม่มีเลยนะครับ หนึ่ง standalone ตัวนี้ นี่คือ standalone นะครับ ใช้แบตเตอรี่มาเกี่ยวข้อง สอง คือใช้ on grid แบบนี้ นี่คือ on grid
อืม
แล้วไฮบริดล่ะ ไฮบริดมีแบตเตอรี่มาเกี่ยวข้อง พกแบตเตอรี่ให้น้อยที่สุดชีวิตจะปลอดภัยมาก หนึ่ง สอง ประหยัดตังค์ ครับ คือกิจกรรมคนเราอะครับ มันไม่ได้เหมือนกับมีเมีย มีเมียนี่ได้ตลอด always กิจกรรมของโซลาร์เซลล์เฉพาะในกลาง วัน ฉะนั้นกิจกรรมทุกอย่างต้องกลางวัน มีคนมาถามผมว่าอาจารย์ครับ ผมจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่บ้าน อาจารย์คิดเท่าไหร่ ผมถามกลับไปว่าพี่ใช้ไฟกลางวันหรือกลางคืนเยอะ กลางคืนเยอะ พี่อยู่เฉยๆครับ ผมเปลือง ผมเปลืองเวลาไปคุยกับพี่ เอ้า ผมถามพี่เนี่ย พี่รู้ไหมว่าอะไร พี่ พี่อยู่กลางคืนเยอะนะ พี่จะเอาแสงที่ไหนมาผลิต พี่ต้องซื้อแบตเตอรี่ไหม ซื้อ ในระบบโซลาร์เซลล์ครับ สองแสน คุณต้องซื้อแบตเตอรี่อย่างน้อยมี สองแสนห้า อีกเท่าตัวเลยนะ กว่าคุณจะ cover ในระบบที่คุณทำ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมมีแบตเตอรี่ขายไหม ผมมีแบตเตอรี่จำหน่าย สี่สิบแปด โวลต์ อ่า สองร้อย แอมป์ ผมขายอยู่ลูกละ หกหมื่น นี่คือต้นทุน แล้วถ้าขายปลีกอ่ะ แปดหมื่น เอาก็เอา ไม่เอาก็แล้วแต่ ไม่ได้ง้อ แต่ว่าเป็น เอ เอ็ม ซี นะครับ ผมใช้ เอ เอ็ม ซี อืม อืม บอกราคาทุนนะ ราคาขายผมก็บอกแล้วนะ ถ้าอยากซื้อก็ไม่บอก ไม่ ไม่ว่ากัน นะครับ แต่ผมไม่ได้ขายเอง พวกขายให้ส่งมาจากที่เชียงใหม่ เขาประกอบ เป็นโรงงานประกอบ นะครับ ก็ไปซื้อกันได้ นะ บอกราคาทุน อยากได้ราคาทุนไม่ได้นะครับ เพราะราคาขาย
อืม
แต่บอกว่า
อืม
พอแบตเตอรี่ให้น้อยชีวิตท่านจะ slow life มากนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันมาก
นี่ก็โทรก่อนคุย
แล้วก็ไฮบริดอ่ะ มันสามารถเลือกได้นะครับว่า กรณีที่กลางวันนะครับ ถ้าแบตเตอรี่มันอัดมาเต็มแล้ว สามารถให้แผงนะครับ ให้ ให้จ่ายไฟจากแผงเข้ามาที่ตัว แอร์ได้เลย มันเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่แล้วครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันต้องเข้าแบต
เออ เอากล้องมา
ถึงจะออกจากแบตมา แต่ปัจจุบันเนี่ยมันตัดตอนมาแล้ว
เอากล้องมา
สามารถออกจาก อินเวอร์เตอร์ไปที่ตัว บ้านได้เลย คือพาสออกไปเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ย
อืม
หนึ่ง สอง สาม ออกมาเลย อันนี้ปื๊ดออกไปเลย คือมันเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นมาเริ่มเมื่อก่อน นะครับ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมต้องไปหล่อน้ำไอ้นู่นไอ้นี่
ตอนนี้เหรอ
โอ้ยเยอะแยะมากมายนักหนาแต่นี้ล่อ
พรุ่งนี้มันไม่ใช่
เอ็ม เอ็ม ซี จบข่าวเลยครับ เป็น station ใส่ไป สามสี่ ชั้นเนี่ยจบ อยู่ได้ทั้งคืนนะครับ แต่ว่า ราคานะ เอาเรื่องนะครับ ถึงเราเป็นคนทำได้เราก็ไม่อยากทำ บอกเลยคบกับแบตเตอรี่เนี่ยคบยาก ครับ เพราะ เอาง่ายๆครับ
งั้นก็ว่าก็ว่าห้าโมงเย็นแล้วก็ให้เปลี่ยนสองเครื่อง
ท่านรู้รถไฮบริดนะครับ รถไฮบริด วันดีคืนดีบอกว่า ไม่ทำงานต้องไปเคลม
ก็ไม่เปลี่ยนตรงนี้จริง
แต่การเคลมของเขาเขาเป็น plug and play นะครับ ดึงมาสล็อต ดึงออกมาสล็อตแล้วก็เสียบกลับไปสล็อตข้างใน ไม่ใช่เป็นก้อนนะครับ ความคิดของคนเป็นก้อน
เขาบอกพรุ่งนี้ห้าโมง
ไฮบริดเป็นโมดูลมาเรียงกันเหมือนตัว เอ็ม ซี นะครับ มีกี่โมดูลเรียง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 กัน เพื่อได้ไฟ สองร้อยกว่าโวลต์ ครับ ฉะนั้นเนี่ย อย่าไปคิดว่ามันเป็นก้อนเดียว ไฮบริด ไฮบริด รถไฮบริดก็ตัดนะครับ นะครับ ก็มีโอกาสไปเยี่ยมชมโรงงานก็ไปดู
ไม่ลงมาพรุ่งนี้ห้าโมง
การทำ ไปดู hub motor
อืม บอกว่าเขากำลังขอคุยก่อน
เพราะว่า สรุปแล้ว
เออบอกว่าขอคุย
ซื้อมา hub motor รุ่นนั้นมา เก้าพัน นะครับ สามปีผ่านมายังวางอยู่ฉะนั้นเลยครับ เพราะว่าไม่มีเวลามานั่งเล่นต่อ เพราะว่าออกสายเดินเดินสายมาสอนไม่มีเวลาต่อ
เออเขา
ไม่ได้จับต่อด้วย
บอกไปนี่ก่อนอืม
นะครับ
โอเค
เขาบอกโหเสียดาย ไม่เป็นไรหรอกพี่ผมเงินผมเย็น
บอกว่าเน็ตดาวแล้วจะทำยังไงจะทำยังไง
ผมใช้เงินญี่ปุ่น ถ้าเงินผมร้อนผมยุ่งแน่ ชีวิตนี้ยุ่งแน่
เน็ตดาวก็ทำมันไม่มีคนเรื่องเลย
นะครับ ก็ที่บอกครับว่าให้เปลี่ยนสถานะนะครับ
เรื่องไม่ได้
เปลี่ยนสถานะจากคนทำกลายเป็นคน
เดี๋ยวโทรไปคุยให้ อืม
เผยแพร่ซะ
โอเคแล้วก็คุยแล้ว
ท่านก็ชีวิตท่านจะมี
คุยก่อนแล้วว่า
อีกมุมหนึ่ง และท่านจะสบายกว่านี้ นะครับ
คุยกันไม่รู้เรื่อง
ถัดไปนะครับ แบบอิสระนะครับ
เออบอกให้มันไปนี่ก่อน
อันนี้แบบอิสระแบบ standalone ครับ ก็คือหนึ่งเรามีตัว แผงมาไปที่ charger เนี่ยครับ charger ตัวนี้ ตัวนี้ charger charger นะครับ กรุณาใช้เป็นแบบ ที่มีดิจิตอล ไม่ใช่แบบ เฮ้ย มันกี่โวลต์แล้ววะ เอามานั่งจับอีกแล้ว เอามิเตอร์ไปจับ เอาพอใส่ตัวอะไรครับ ใส่ตัวอะไรครับ เนี่ย ใส่ตัวนี้ก็ได้ วัดค่าโวลต์ค่าแอมป์ก็โอเค ไม่ใช่แบบซื้อธรรมดามา แต่ก็มันมีสองแบบนะครับ มี เอ็ม พี พี ที กับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ความต่างมันมีนะครับ ความต่างตรงนี้มีสองแบบนะครับ มี เอ็ม พี พี ที กับ พี ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ไฮบริดก็เหมือนกัน ไฮบริดก็จะมีสองตระกูล ตระกูล เอ็ม พี พี ที กับ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ มันจะมีสองตระกูล ก็วิธีการนะครับ ก็คือเอาแผงมาตั้งอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็เอาแบตเตอรี่มา มาเป็นตัวรอง เก็บ storage ครับ เก็บไฟ ก็มีอินเวอร์เตอร์ในการแปลงไฟ อินเวอร์เตอร์ก็จะมีสองแบบ มีทั้ง Modify Wave กับ Pure Sine Wave อยู่
อืม
อ่า
โอเคครับ
ที่บ้านผมก็มีสัก ผมมีวงจรทำอินเวอร์เตอร์ใช้เองด้วย
อืม
ครับ ถ้าใครเป็นเพื่อนในไลน์ เฮียดูหมดยัง
โอ้โหหาเวลาอยากมี หายากจัง
เคยเข้าไปดูของผมใช่ไหม ใช้เวลานานมากนะกว่าจะไปเจอข้างล่าง
นานนาน
เพราะว่าผมมีงานเยอะอยู่ มีคนยังไม่เคยดูถึงสุด ถ้าดูสุดนะของมันข้างล่างสุดอ่ะ มันจะเป็นชุดเครื่องแบบ เป็นชุดทหาร สมัยผมเรียนเป็นนักเรียนในสิบ อ่า นั่นคือสุดท้ายของผม มันคือภาพแรกที่เป็นนี้ แต่มันกี่ไฟล์อ่ะบางทีนะครับ สามร้อย
เยอะอาจารย์มาทีเยอะมากอ่ะ เยอะจนแบบโอ้โห
ดูไม่หมด <laughs> ใหม่ที่เขาทำมาเป็นระบบ
ดูไม่หมดดู
ดี ซี แล้วนะครับ ใช้ ดี ซี ได้เลยนะครับ จะดีกว่า แล้วแนะนำให้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์จะดีกว่า นะครับ
เออ
นะ ยี่สิบสี่ โวลต์หมายถึงว่าตัวอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มันจะหายากหน่อยนะครับ เราแปลงค่ามารวมก็ได้ แต่ว่า ยี่สิบสี่ โวลต์จะมีเยอะกว่า มันเดี๋ยวนี้มันผมว่ามันไม่หนีกันอ่ะ มันมันดิฟกันนิดเดียว ให้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์จะดีกว่า ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่สอง แอมป์กินต่ำกว่า
อืม
ถ้าในกรณีที่ สิบสอง โวลต์กิน สิบ ยี่สิบสี่ กินแค่ ห้า มันไม่หนีกันเท่าไหร่ แต่ว่ากระแสมันอยู่ได้นานกว่า ที่ผมมองนะ ที่ผมทำอ่ะ มันจะ ยี่สิบสี่ โวลต์จะดีกว่านะครับ ดีกว่า สิบสอง สิบสอง มันแพร่หลายก็จริงนะ ไม่แพร่หลายได้ไง มันมาตั้งแต่แรกเนาะ
อ่า
ครับ แล้วเราก็เอาใช้ตัว ยี่สิบสี่ นะ ผมว่ามันโอเคกว่า ก็ปรับ
ผมว่าผมว่ามันอยู่มันอยู่ที่ตอนออกแบบเขา
ถูก
คนคนมาติดสิบสองแล้วไปยี่สิบสี่ไม่เดิน
ไม่ได้
ตลาดไม่เดิน
ถูกครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเราสตาร์ทตรงไหน เรามีโหลดแบบไหนดีกว่า ถ้าโหลดบอกในท้องตลาดเราบอกมี สิบสอง เยอะ ไปติด ยี่สิบสี่ เป็นไงครับ สวยแล้วกู ขับรถ
แล้วหาแบตเตอรี่สิบสองง่ายกว่าด้วย
อ่า ใช่
ยี่สิบสี่มีแต่พวกสิบล้ออ่ะ
หรือว่าผมในส่วนของผมที่ผมทำเนี่ย ผมลองไป ยี่สิบสี่ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ หมดเลย แต่ผมเอาตัว converter มาแปลงเป็น สิบสอง ลงมา ครับ เพราะอะไรครับ บางทีเราเราคบแผงใหญ่ครับ มันจบง่ายกว่า แต่คบแผงเล็กมันก็ยุ่งอีก จะเป็นคือใน concept ตัวเอง เรามีแผง สามร้อยสามสิบ วัตต์ เสร็จแล้ว สามร้อยสามสิบ วัตต์ มันเป็นระบบ ยี่สิบสี่ คุณจะไปใช้ on grid ในบ้านก็ได้ หรือคุณจะไปใช้ off grid ในไร่ก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณบอกว่า เอ้ย ไม่ได้เว้ย ต้องเปลี่ยนเป็น สิบสอง ต้องซื้อแผงใหม่ไหมครับ นั่นแหละครับ ก็ต้องมาปรับอีก ต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่ม แต่ตัวนี้มันมีอุปกรณ์อยู่ในบ้าน ผมก็เลยใช้ ยี่สิบสี่ พอใช้ ยี่สิบสี่ เอ้ย แบตเตอรี่ไม่กินต่ำลงมาวะ
อืม
กินแอมป์ต่ำลงอีก เออ มันใช้ ยี่สิบสี่ แล้วกัน ในสุดทุกตัวสรุป ที่บ้านก็มีสองข้าง อีกข้างหนึ่งสิบสอง อีกข้างหนึ่งยี่สิบสี่
อืม
แต่รู้ละ มึงได้สองแบบอะ สรุปที่บ้านทำมาตอนนั้น